สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีตัดคลิปเทคนิค J-cut และ L-cut ในโปรแกรม VegasPro ก่อนอื่นครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการตัดต่อแบบ J-cut และ l-cut นะครับในโปรแกรม VegasPro เราต้องรู้ก่อนครับว่าเทคนิคการตัดต่อแบบ J-cut และ l-cut เนี่ยมันคือยังไงกันครับ การตัดต่อด้วยเทคนิค J-cut นะครับก็คือโดยปกติครับเราจะตัดต่อนะครับเราก็จะตัดคลิปครับเอามามาต่อภาพและเสียงมันจะมาพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดเราใช้เทคนิค J-cut นะครับ ตัวเสียงของคลิปที่สองครับ จะมาก่อนภาพของคลิปที่สองนะครับ จะทำให้คลิปเวลาเราตัดต่อครับจะมีเทคนิคที่น่าสนใจนะครับ ส่วนตัว l-cut นะครับก็จะตรงกันข้ามกับตัว J-cut นะครับก็คือตัวภาพนะครับจะมาก่อนแล้วเสียงค่อยมาตามทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างจากซีรีส์เรื่อง Squid Game ครับที่ฉาย Netflix ตอนนี้ครับ เรามาดูครับในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มีการใช้เทคนิคของ J-cut และ l-cut นะครับในหลายช่วงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างมาดูตัวอย่างแรกนะครับ
ห้าสิบห้าสิบสอง ห้าสิบห้า ห้าสิบหกห้า
นี่คุณตา ทำอะไรอยู่งั้นเหรอ
สิบ
อย่างตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เห็นได้ว่าคลิปแรกนะครับ มาต่อกับคลิปที่สองนะครับ มีสองคลิปอย่างนี้นะครับ ในฉากแรกครับจะเป็นรูปฉากที่ตัวพระเอกครับเป็นผู้ชายนะครับอ่านไปนะครับ แล้วก็ไปเจอกับคนที่เป็นชายแก่ครับกำลังนั่งนับเลขอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าครับ ตรงนี้นะครับ จังหวะเสียงนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูดีนะครับ
ห้าสิบห้าสิบสอง
ตรงนี้ครับ ระหว่างที่ตรงผู้ชายนะครับ จะมีเสียงของชายแก่นะครับ นับเลขครับ แทรกเข้ามานะครับ โดยที่ยังไม่เปลี่ยนภาพไปนะครับ ตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่าครับเป็นลักษณะของ J-cut นะครับ คือเสียงของคลิปที่สองครับ จะมาก่อนนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคแบบ J-cut ครับ เดี๋ยวลองดูอันต่อไปครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ
ก้อนเนื้อเหรอ
เนื้องอกไงเรา ยายทุเรศ
อันนี้ก็เหมือนกันครับ เพื่อลองดูนะครับว่าเป็นเทคนิคอะไรนะครับ ลองดูจังหวะตรงนี้นะครับ ด้านหน้าครับเป็นชายนะครับ พระเอกคุยกับคนแก่อยู่นะครับ
ยายทุเรศ
นี่ครับ จะเห็นว่าตอนนี้ครับมีเสียงของอีกช็อตนึงครับช็อตหลังนะครับ เข้ามาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้
ยายทุเรศ
แล้วจึงตัดมานะครับ ที่เป็นภาพที่ชกต่อยกันนี่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น J-cut นะครับ ลองดูอีกสักตัวอย่างครับ อันนี้ก็บอกไปก่อนก็คือเป็น J-cut ครับ เพื่อนลองสังเกตดูอีก
ก็คงจะอย่างนั้นมั้งเกม A E I O U อย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
พนันกันมาว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน
นี้ครับ อันนี้ครับเป็น J-cut ครับ คือเสียง ที่ผู้ชายสองคนนี้ครับคุยนะครับ มันจะแทรกมาก่อนครับ ระหว่างที่ตรงพระเอกคุยกับเพื่อนเขาอีกคน ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็เป็น J-cut เหมือนกันครับ
ก็ คงจะอย่างนั้นมั้งเกม A E I O U อย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
พนันกันมาว่าใครเข้าเส้นชัยก่อน
อันนี้ครับเป็น J-cut นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างครับ อันนี้
มาลองอีกที เอาอีกที
อันนี้ครับเสียงจากคลิปหลังนะครับ ก็จะมาก่อนนะครับคลิปหน้านะครับ ก็เป็นเทคนิค J-cut เหมือนกันนะครับ เรามาดูอีกเทคนิคนะครับ เทคนิคนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่ต่างไปนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ L-cut นะครับ เพื่อลองสังเกตดูครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ
มีลูกสาวอายุสิบขวบกับภรรยาเก่าที่เลิกไปเมื่อสามปีก่อน เป็นหนี้นอกระบบ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านวอน และ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านกับธนาคาร นายเป็นใครวะ กล้านี่ยังไงมาสืบประวัติฉัน
อันนี้เป็น L-cut นะครับนะครับ มาดูนะครับใกล้ๆนะครับ เห็นได้ว่า อันนี้เป็นฉากที่ผู้ชายคนนี้นะครับ มาคุยกับพระเอกให้ชวนเล่นเกมครับ
และ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านกับธนา
นี่ครับ ทางผู้ชายนี้ยังพูดไม่จบนะครับ ก็พูดต่อไปครับ แต่ช็อตภาพนะครับ มาเป็นอีกช็อตนึงรูปหน้าอีกคนแล้วนะครับ
คาร นายเป็นใครวะ กล้านี่ยังไงมาสืบประวัติฉัน
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ L-cut นะครับ ดูเรามาดูอีกตัวอย่างครับ อันนี้ก็เป็นจะเป็น l-cut อีกรูปแบบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
ตกนึกก็เปรี้ยวปากเปิดตู้เย็นหาของกินดีกว่าไอ้เพื่อนยาก
เมื่อกี้มันหนึ่งหมื่นสองพันวอนยะ
นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ คลิปแรกครับที่เป็นตัวพระเอกนะครับ ที่เดินร้องเพลงไปนะครับ เสียงร้องเพลงก็จะยาวไปนะครับ ไปถึง
มาเปิดตู้
ในช็อตต่อไปนะครับนี่ครับ เสียงก็ยังไปอยู่นะครับ ซึ่งในช็อตต่อไปนะครับ ก็เสียงก็จะค่อยๆขึ้นมาเป็นเสียงของคุณป้าคนนี้ อันนี้ก็จะเป็น L นะครับ เป็น L ครับ เท่าที่ให้ดูตัวอย่างไปนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะพอเข้าใจได้นะครับ ว่าความแตกต่างระหว่าง J-cut และ L-cut นะครับ มันเป็นยังไงครับ ต่อไปครับเรามาดูวิธีการตัดต่อนะครับ ในโปรแกรม Vegas Pro นะครับ ว่าเราจะสามารถนำวิดีโอมาตัดต่อได้ไงครับ ใน J-cut และ L-cut นะครับ ด้วยเทคนิคของ Vegas Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาวิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ ผมลากวิดีโอนะครับเอาเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่เป็นเสียงนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ก็ไม่ได้ดูตามเนื้อเรื่องนะครับ จะสอนวิธีการเอาเอาเสียงมาอย่างครับ เมื่อเราครับเอาวิดีโอมาสองตัวนะครับตัด วิดีโอกระโดดน้ำแล้วก็วิดีโอสเก็ตบอร์ดนะครับ เวลาเราจะทำ L cut และ J cut แล้วเราต้องมีการเลื่อนเสียงด้านล่างครับ ให้มันเหลื่อมกันครับ วิธีการเลื่อนนะครับ ถ้าโดยปกติครับ ถ้าเกิดเราจะเลื่อนครับ มันจะไปทั้ง ตัวภาพและเสียงครับ จะเลื่อนอย่างนี้ครับ มันจะซ้อนกันไม่ได้นะครับ เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ เรามากดบริเวณนะครับ เรามากดตรงที่ ignore event grouping นะครับ กดไปเลยนะครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ตอนนี้คลิปภาพและคลิปเสียงนะครับ มันจะแยกออกจากกันชั่วคราวนะครับ อย่างนี้นะครับ มันสามารถดึงออกออกจากกันได้นะครับ โดยถ้าเกิดเราเลื่อน มันก็จะสามารถเลื่อนมาได้อันเดียวนะครับ อย่างนี้ครับ โดยข้างล่างไม่เลื่อนครับ มันจะแยกออกจากกันนะซึ่งในวิธีการนี้ครับ มันจะแยกออกจากกันไม่ไม่ขาดนะครับ ถ้าเกิดเรากดตรงตัวด้านล่างครับ ตรง ignore event group นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้ เพื่อนก็สามารถจะมีวิธีนะครับ ก็คือกด U ไปเลยก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นแยกแบบขาดกันไปเลยนะครับ แต่นี่ถ้าแยกแบบชั่วคราวก็ตัวนี้นะครับ ก็กดตัวนี้ไป ต่อไปนะครับ เวลาเราจะเลื่อนนะครับ ก็มีได้หลายวิธีนะครับ เราอาจจะเลื่อนทีละอันอย่างนี้ก็ได้ครับ เลื่อน แล้วก็ เอาอีกอันมามาติดนะครับ มันก็จะทำได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น นะครับ เสียงจากคลิปหลังนะครับ มันก็เคลื่อนมาได้ครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะ อันนี้เป็นแบบ J cut นะครับ แต่ถ้าเราเป็น L cut เราก็เลื่อนมาอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น L cut นะครับ มันก็จะเลื่อนได้ เมื่อเราเลื่อนเสร็จนะครับ เราก็สามารถจะ กดตรงนี้นะครับ ignore event grouping นะครับ ก็จะกลับมาเป็นครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนต้องการเลื่อนแบบทั้งหน้าทั้งหลังครับ ไม่ต้องการเสียเวลานะครับ มาเลื่อนทีละอันนะครับ อย่างนี้มันจะเป็นแบบ การที่แบบเลื่อนทีละอันนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าต้องการจะเลื่อนไปปุ๊บทั้งสองอันเลยนะครับ ให้เพื่อนมากดตรงนี้ครับ มาตรงแถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงข้างล่างไปนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือชื่อ slide tool ครับ เมื่อเลือกเครื่องมือ slide tool นะครับ ตรงนี้ครับ เอามาวางไว้ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็สามารถจะเลื่อน ซ้ายขวานะครับ ไปได้เลยนะครับ สมมติเราจะเลื่อนนี้ มันก็จะเลื่อนมาให้เอง ปรับได้ง่ายกว่านะครับ ปรับซ้ายปรับขวาได้เลยเป็นการจัดได้อย่างง่ายนะครับ ตรงตัวภาพก็เหมือนกันครับ ก็เลื่อนได้เหมือนกันครับ นี่ครับ เลื่อนภาพเลื่อน ด้านล่างได้นะครับ เมื่อเราเลื่อนเสร็จนะครับ เราก็กลับมาใช้เป็นเครื่องมือปกติครับ normal edit tool ครับ แล้วก็ กดตัวนี้ครับ ignore event grouping ครับ จากนั้นครับก็ก็จะเลื่อนไปนะครับนี่จะแยกออกจากกันแบบนี้สำหรับวันนี้ครับก็เป็นการจบครับ การให้ความรู้เรื่องเทคนิค J-cut และ l-cut นะครับ ให้เพื่อนได้รู้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งาน l-cut และ j-cut นะครับในโปรแกรม vegas Pro สำหรับเพื่อนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ